ครับผมครับสวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Dinkum นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าจะแวบปั๊บเฮ้ยวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมีภารกิจอันสำคัญและยิ่งใหญ่มากๆก็คือเดี๋ยวเราจะเอากุญแจนะครับผมลงไปสำรวจเหมืองกันดูซิว่าทฤษฎีของเรานะครับผมว่าจะถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าในเหมืองนะครับผมมันจะมีสถานที่ลึกลับอยู่นะครับผมแล้วเราก็เข้าไปไม่ได้เฮ้ยเมื่อ part ก่อนนี้เรียกกันได้ว่าเสียเวลาไปเปล่าๆเลยครับผมวันนี้เราจะไปพิสูจน์กันนะครับผมแล้วก็อ้วกปลาวาฬผมก็ยังลอยอยู่บนฟ้าอยู่เลยครับผมเฮ้ยให้ตายเถอะโคตรน่าเสียดายครับผมแล้วก่อนหน้านี้ผมไปเจอไม้ก้อนเว้ยขุดตามพื้นดินนะครับผมแล้วก็เอาไปขายร้านลุงนะครับผมเรียกได้ว่าได้ราคาดีมากครับผมโอเคก่อนอื่นปุ๊บเดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผมว่าเราจะเอาอะไรไปลงเหมืองบ้างครับผมเอานี้ไปกุญแจ11ดอกก็น่าจะพอไอ้พวกนี้เอาไปขายให้หมดครับผมซาวเบลนี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะปุ๊บที่บ้านผมมีแล้วหรือยังเอ้ยคอลเลคชันนี้ต้องไปเปิดดูตู้ก่อนนะครับผมปุ๊บอันนี้กางเกงปั๊บเฮ้ยโอ้โหมีแล้วครับผมเอาไปขายร้านลุงดีกว่าไปรีต่อครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมต้องแต่งตัวใหม่หรือเปล่าเฮ้ยการลงเหมืองของเราเฮ้ยแต่ว่าชุดนี้ก็เท่อยู่แล้วนะเฮ้ยดูเป็นผู้ดีแล้วก็มีสไตล์นะครับผม นี่เล้าไก่ผมก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับผมแต่ว่าไก่ไม่รู้ไม่หายไปไหนหมดแล้วครับผมก็คือเกมนี้นะครับผมพยายามนะฮะอย่าให้ไก่หลุดออกจากคอกเป็นอันขาดนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะหายไปเลยครับผมเนี่ยหายไปเลยครับผมไก่ผมต้องไปซื้อไก่มาเลี้ยงใหม่นะเดี๋ยวก่อนนะเจ้าไก่มันหายไปไหนหมดวะสงสัยโดนไอ้เข้แดกแล้วมั้งเนี่ยแถวนี้ไอ้เข้มันเยอะด้วยนะโอ้โหอุตส่าห์เลี้ยงมาจนโตหายครับผมแล้วก็มันจะมีลูกเจี๊ยบที่ผมซื้อมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับผมไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่าเนี่ยมันเดินไปเดินมาอยู่แถวเนี้ยชวบเฮ้ยว่ายน้ำเหมือนชวับชวับชวับปั๊บปั๊บนี่เฮ้ยแมลงเต่าทองเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตัวนี้อาจจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดชวับเฮ้ย ปั๊บอยู่ไหนวะไอ้ปั๊บเฮ้ย มันลงไปในน้ำว่ะตายเถอะไม่เอาก็ได้วะเดี๋ยวหาไก่ก่อนครับผมไก่อยู่ไหนวะ เฮ้ยไอ้เจ้าไก่อุ้ยนี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัวนี่ไงลูกเจี๊ยบผมอะฮะเห็นปะมันไม่ยอมเข้าไปในคอกอะดูเดเดินวนไปวนมาให้ตายเถอะอะอุ้ยอุ้ยยังไม่เก็บอะโวคาโด ปุ๊บเอาไปเก็บทีเดียวครับผมแบบรวยทีเดียว เดี๋ยวก่อนลูกเจี๊ยบมาดิเด้ เดี๋ยวจับย่างซะเลยโอเคครับผมแล้วมันก็ไม่ยอมเดินตามเลยด้วยนะให้ตายเถอะแล้วจับใส่มือก็จับไม่ได้ด้วยนะฮะโอเคไม่เป็นไรเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าบ้านยายเขาต้องการไม้เนื้อแข็งด้วยนี่หว่าปั๊บผมขอดูก่อนนะใช่ไหม15 อันก็15 ต้นครับผมโอเคมานี่ฮะไม้เนื้อแข็งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมเห็นเปล่านี่นี่เป็นสีดำแบบนี้แหละปั๊บวันแล้วก็เล่นเลยฮะโชว์แข็งใช่ไหมแข็งใช่ไหมเจอขวาน copper เข้าไปครับผมเอ้ยเรียบร้อยเอาให้เฮียนเต้ ปุ๊บปุ๊บเก็บมา15ท่อนครับผมไม้เนื้อแข็งโชะ อะโชะ อะโชะไม้แบบนี้ไม้ดีๆแบบนี้ลองเอามาปลูกไว้ตรงแถวๆนี้ดูดิ ลองดูนะครับผม ขุดเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดหยอดใช่ไหม หยอดแล้วก็เอาดินถม มันจะขึ้นปะวะ เอ้ยขึ้น เอ้ยใช้ได้อยู่ถม เวลาเราทำอะไรเสร็จนะครับผมปุ๊บอย่าลืมนะครับผมปลูกต้นไม้ทดแทนด้วยนะครับเอาทิ้งทำไมล่ะเนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนรักธรรมชาตินะครับผมเพราะฉะนั้นเอ้ยนี่ครับผมปลูกต้นไม้ริมตลิ่งแบบนี้นะครับผมมันจะช่วยป้องกันตลิ่งพังทลายนะครับผมนี่เพราะฉะนั้นต้องปลูกไว้แบบนี้อ่ะโอเคแล้วก็เพื่อความสวยงามของหมู่บ้านเราด้วยนะฮะโอเคนี่ถ้ามันโตนี่มันจะกลายเป็นแบบโอ้โห เฮ้ยอย่างกับสวนสาธารณะ เฮ้ยลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบมานี่ ลูกเจี๊ยบเอ้ยในที่สุดแกก็มาจนได้นี่มาเข้าคอกนี่มากินข้าวเร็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 วมาเร็วปิ๊บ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  ปิ๊บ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  เร็วเด็ดปิ๊บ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 เอ้ยมา โอ้เอ้ยมาแล้วมันมาแล้วฉันจะปิดประตูขังแกไว้พวกแกมันดื้อเหลือเกินเฮ้ยมาดิมาดิมากินข้าวเนี่ย เดี๋ยวมากินข้าวเร็วหิวข้าวเปล่าหิวข้าวเปล่าหิวข้าวเปล่า หิวมาแล้วเรียบร้อยว่าแล้วนะครับผมแล้วก็เอาไม้เนื้อแข็งที่เราได้มานะครับผมปุ๊บเอาไปแปรรูปก่อนเลยนี่ ชวบนี่ปุ๊บเฮ้ยผมต้องทำเก็บไว้เยอะนะเนี่ยอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหลังๆนี่จะใช้เยอะมากเลยนะชวบนี่แปรรูปก่อนปืดปืดเฮ้ยปลาสีฟ้าครับผมเห็นปะเห็นปะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยวันนี้วันอาทิตย์ร้านลุงไม่เปิดนี่หว่าจับไปก็เท่านั้นนะครับผมมันลกตัวนะ นี่ปุ๊บ นี่ นี่โอเค ปั๊บ ครบหรือยังครับผมของที่เราจะเอาไปโอเคครับผมเรียบร้อยกิ่งไม้ไม้กระดาน ปุ๊บกุญแจเนื้อโอเคนี่ ปุ๊บเอาไปให้พร้อม ลุยครับผม นี่ปั๊บวันนี้ฉันพร้อมที่จะลุยเหมืองแล้วครับเฮ้ยมาบ้านแล้วก็ปุ๊บทำการอัปเกรดบ้านยายก่อนฮะแล้วก็ใส่ของเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บครบปะวะ น่าจะครบมั้ง โชะ ไหนยังขาดอะไรครับผมขาดตะปูโอ้ยตะปูไม่พอเลยเนี่ยโอ้โหใช้32ตัวไอ้บ้าเอ้ย จัดตะปูเพิ่มเข้าไปครับผมอ้าวไม่พอใช่ไหมเป็นไง เรียบร้อยครับผมเฮ้ยไก่ผมหายจริงๆหรือวะเนี่ย ไก่หายไปหนึ่งตัวครับผมให้ตายเถอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูดีไซน์เสื้อผ้าใหม่ก่อนครับผมเอ้ยหวัดดีเฮ้ย เราต้องประเหลาะเว้ยประเหลาะให้เขามาอยู่หมู่บ้านเราเพราะฉะนั้นต้องคุยเยอะเฮ้ยเฮ้ยเรื่องสาวๆที่ผมถนัดนักแลเดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับผมมาแล้วครับผม นี่เราสามารถที่จะดูได้ครับผมมีกางเกงขาวเปล่าอาจารย์แดงอ่ะอยากเป็นอาจารย์แดงครับผมเฮ้ยปั๊บนี่ฟับ ปั๊บอันนี้เรามีหมดแล้วนะชุดพวกนี้ มีหมดแล้วอ่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวกันนะเครื่องแต่งตัว มีหมดแล้วกุ๊กไก่ก็มีแล้วอันนี้ก็มีแล้วมีแล้ว มีแล้ววันพีซก็มีแล้วนินจาก็มีแล้วไม่มีดีไซน์ใหม่เลยเหรอวะไอเนี้ยอันนี้ผมขายทิ้งไปแล้วครับผมชุดเป็ดเนี่ยเอ๊ะแต่ว่า หุ้ยแพงเหมือนกันนะทำเล่นไป โอเค เอ้ยแต่ไม่เอาครับผมเดี๋ยวเราก็ได้มาใหม่อะเชื่อเด็ ปึ๊บอันนี้ชุดผู้หญิง กางเกง นี่เรามีครบทุกดีไซน์เลยนะฮะ รองเท้ามีแล้ว โอเคเรามีมาหมดแล้วครับผม เอ้ยมันมีอะไรที่แบบมันแปลกกว่านี้ไหมอ่ะเฮ้ยรองเท้าสีขาวเหรอเดี๋ยวนะรองเท้าผู้หญิงรองเท้าผู้ชายวะ รองเท้าสีขาววะเดี๋ยวกันนะ อันนี้ อ่ะซื้อรองเท้าขาวดีกว่าครับผม โอเค ไปแล้วฮะ เปลี่ยนรองเท้าสักนิดนึงปุ๊บ ไงเอ้ยเดี๋ยวก่อนต้องคุยเยอะต้องคุยเยอะครับผมเป็นการจีบนะฮะเอ้ยมีงานอะไรทำเปล่า ต้องการตินอ่ะโอเคได้เดี๋ยวผมจัดให้นี่ครับผมเขาต้องการเหล็กติน2อันเดี๋ยวพี่จัดให้เลยนะน้องเฮ้ยรับรองน้องต้องประทับใจอย่างแน่นอนโอเคครับผมเราต้องพยายามดึงดูดให้เขามาอยู่ที่หมู่บ้านเราเยอะๆนะครับผมเฮ้ยนี่ผมมีตินมาให้ครับผม ปั๊บใช่นั่นแหละตินที่เธอต้องการปั๊บ โอเค เฮ้ยได้ของมาโอ้ได้ตังค์เหรอ คุณเห็นผมเป็นคนยังไงเนี่ยให้ตายเถอะเอาสิ่งของซิเอาตังค์มาทำไมผมรวยอยู่แล้วเฮ้ยโอเคไหนไหนไหน ปึ๊บปึ๊บ คุยก่อนนะทำหน้าแดงๆหน่อยๆ แป๊บแป๊บคุยเยอะคุยเยอะยายอ่ะ ปึ๊บถามยายซิ อุ้ยยายต้องการเงินนะแล้วก็มีของตอบแทนให้เรานะฮะเดี๋ยวดูซิว่ายายให้เรามาเสื้อเหรอเดี๋ยวดูซิ เฮ้ยโอ้ยแค่เท่สุดนี่มันเท่สุดในปากซอยเสื้อลายดอกโอ้ยนี่มันแบบสไตล์เราเลยนะเนี่ยให้ตายเถอะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องใส่ตัวนี้ครับผม เสื้อโคตรแจ๋วอ่ะเสื้อแจ๋วมากเลยเฮ้ยยายนี่มีรสนิยมเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปโอเคก็ผมไปลงเหมืองดีกว่าปั๊บ หยอดไปปุ๊บ ลงเหมืองครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ความจริงกันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรอยู่ในเหมืองแห่งนี้ ปึ๊บถึงยัง ปึ๊บลงมาถึงก็เจอเลยครับผมไอ้ขังคาวตัวดีไอ้ขังคาวตัวดีปุ๊บวันนี้ผมมีอาวุธนะฮะ ผมมีอาวุธลับอาวุธลับ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไรอาวุธเหล็กนะเว้ยอะไรจะโฉบวะจะโฉบจะโฉบวะ โฉบเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอ้า นี่ผมมาเกิด เอ๊ะทำไมเหมืองมันเปลี่ยนไปปะวะ ลงครั้งที่แล้วมันไม่ได้แบบนี้นะ เอ้ยมันแรนดอมเว้ยเห็นปะ เนี่ยแล้วผมมาเกิดตรงหน้าตรงนี้พอดีเลย แล้วประตูเหมืองก็เปิดด้วยเด้เฮ้ยเค เหมือนเป็นใจ อันนี้เราจะเปิดยังไงลองเอากุญแจสอดเข้าไปเด้ ปึ๊บ ถือกุญแจใช่ไหมแล้วก็ ไข โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไขอุ้ยอ๋อนี่ไงได้แล้วอย่าบอกว่ามีไฟบอร์ดไม่มีนะเฮ้ย <laughs> ฉันมีกุญแจและฉันก็มีเยอะด้วยเปิดดูซิ หุย ไอ้นี่มันของเฮ้ยแค่ ผมจำได้ว่ามันจะมีโต๊ะ repair นะเว้ยของนักวิทยาศาสตร์ที่มันชอบมาบ้านเราอะฮะ เนี่ยเอาไปซ่อมได้ที่จริงผมสามารถที่จะ craft ได้นะครับผมแต่ว่าไม่ craft <laughs> อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีนะครับผมสามารถที่จะเอาไปพ่นรถได้นะครับผมเป็นสีรถโอเคนี่เก็บมาปึ๊บเฮ้ยผมต้องได้มอไซค์แล้วนะ part นี้บอกไว้เลยลงเหมืองมาแล้วเฮ้ยเก็บเลยฮะของใครเนี่ยเฮ้ยเก็บหมดเก็บหมดครับผมเฮ้ยแล้วกุญแจขอคืนได้ไหมอ่ะไขแล้วไขเลยเหรอปึ๊บรู้สึกว่าผมจะสำเร็จอะไรบางอย่างนี่ได้พอยมา200ครับผม ปั๊บ มาว่าแล้วก็ลุยเลย ปึ๊บ เพราะฉะนั้นนะครับผมไอ้ไฟเนี่ยครับผมเราไม่ต้องไปปักแล้วฮะในเหมืองอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะ random เว้ยเพราะว่าครั้งที่แล้วเหมืองมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะมันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมมาปึ๊บเดี๋ยวเราค้นหาสถานที่มันจะเป็นแบบไอ้นี่เว้ยมันจะเป็นแบบสีขาวๆแค่เราเก็บเห็ดนี่ก็ได้แล้วก็คุ้มแล้วเก็บเห็ดในเหมืองเนี่ยแล้วก็เก็บพวกเหล็กไปฮะ นี่ตรงนี้เป็นน้ำ มีอะไรอยู่ในน้ำหรือเปล่าปุ๊บเก็บเห็ดก่อน เฮ้ยค้างคาวอย่ามายุ่งปุ๊บปุ๊บเฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม เอ้ยโจโจโจ เดี๋ยวก่อน นี่จิ้มสิครับจิ้มสิครับจิ้มสิครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จิ้มสิครับเฮ้ยมันเยอะมันเยอะ จิ้มสิครับ จิ้มสิครับเฮ้ยปีกค้างคาว drop บ้างเด เฮ้ยเมื่อกี้มันมีหมีอยู่แถวนี้นี่หว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าไอ้สีแดงๆไอ้ก้อนสีแดงๆมัน drop อยู่กับหมีนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดมัน ไหนวะหมี เฮ้ยจิ้มไปดิครับโอ้โหโหจิ้มไปดิครับนี่ไอ้หนุ่มเสื้อลายนะครับผมแม่ หมีเว้ยหมี เมื่อกี้ไปไหนวะ อ้าวเห็นแวบๆไปไหนแล้ววะ แม่มันเหมือนมันรู้ตัวนะครับผมว่าชีวิตมันจะวายวอดนะฮะ อ้าวไปไหนแล้ววะเดินไปเรื่อยๆปุ๊บ เก็บเห็ดครับผมเก็บเห็ดปุ๊บอันนี้ไปไม่ได้ อ้อมมานิดนึงปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเฮ้ยอันนี้ซากรถเดี๋ยวก่อนซากรถนี่สำคัญอันนี้ไงเจอแล้วครับผมเอ๊ะอันนี้มันที่เดิมป่าวะเหมือนที่เดิมเลยเดี๋ยวผมขอกำจัด ค้างคาวก่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชวับ เฮ้ยหมีหมีหมีผมเจอหมีเอาละสมรภูมิรบเฮ้ยมาหมีเว้ยหมี เรามาสู้กันแบบลูกผู้ชายดีกว่า จิ้มตูดจิ้มตูดแล้วก็จิ้มตูด มาอะไรครับ อะไร โอ๊ยหมีพ่นไฟเหรอหมีพ่นไฟชอบกินมากอร่อยดีอร่อยดีอึ๊บอะไรครับผมเฮ้ยเฮ้ยผิดแล้วผิดแล้วโอ้โหมันกัด จิ้มไปอีกหนึ่งทีโอเคค้างคาวมา แตกเลยครับโอ้ยได้มาแต่เนื้อไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวผมรำคาญมากเลยเวลาลงเหมืองเนี่ยไอ้พวกค้างคาวเนี่ยเฮ้ยมันเป็นสัตว์ที่น่าขยะแขยงแล้วก็น่ารำคาญยิ่งนักโอเคชวับนี่ มา ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหได้ล้อรถเพียบเลยว่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ล้อรถอันนี้ก็เก็บครับผมไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเป็นคนขี้งกครับผมเป็นคนขี้งก มา ไหนดูซิโอ้เห็ดเพียบเห็ดเพียบเห็ดเพียบเลยไอ้แถวนี้เขาบอกว่ามันจะมีหินสีแดงๆด้วยนะครับผมอันนี้เป็น copper ฮะมันไม่ใช่หิน หินแดงๆอ่ะ ที่เราเอาไป craft เป็นไอเนี่ยครับผมเอาไป craft เป็นดาบไฟอ่ะครับผม นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยโอ้ยปึ๊บ โอ้ยข้างในมีค้างคาว ไอ้ตายเถอะ นี่ เฮ้ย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  จิ้ม ล่วงสองไปครับเฮ้ยดี เฮ้ยที่นี่คือสมรภูมิการต่อสู้สำหรับฉันกับแกมาเลยไอหมีไอหมีเอ้ย โจ จุ๊บกระโดดเฮ้ยไม่ยากไม่ยากการต่อสู้กับหมีเพียงแค่เรากระโดดอ้อมไปด้านหลังมันเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะมันได้เฮ้ยรู้จังหวะการต่อสู้แล้วแกมันหมูเกินไปสำหรับฉันแล้วเฮ้ยไหนดูได้ drop อะไร drop เนื้ออีกแล้วเฮ้ยกระจอกจริงๆ ตอนนั้นแทนพับ หุยดาบไฟโอ้โหอุ้ยหนังกระติก หนังกระติกแค่เฮ้ยของ เฮ้ย iron pickaxe โอ้โหแต่ว่าแม่งของเฮ้ยนี่สีแต่งรถเอาเราเฮ้ยรถมันต้องมาแล้วนะเว้ยถ้ามีสีแต่งรถขนาดนี้ เดี๋ยวก่อนเอาเก็บขวานไว้ก่อนเลยครับผม ดาบไฟบริกัน 7K Star Wars Episode 1ชวับโอ้ปั๊บนี่มาแล้วฮะถือดาบนี่แหละครับผมเฮ้ยแต่ว่าดาบมันจะพังนะเนี่ย ผมต้องเอาไปซ่อมวะเฮ้ย มันต้องเอาไปซ่อมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันเอาไปวิจัยได้ปะวะ เนี่ยมีแสงสว่างเฮ้ยแต่ลงน้ำแม่งดับว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผม เฮ้มาเฮ้ยมันมีประโยชน์แต่นี่ดาบไฟอ่ะมันมีแสงให้เราด้วยอ่ะ ปั๊บปั๊บนี่เก็บเห็ดก่อนเก็บเห็ดก่อน ขอลองทุบหน่อยดิขอลองทุบหน่อยขอทีนึงไม่ใช่ว่าทุบทีเดียวแม่งพังเลยนะเฮ้ย โหแค่ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ท่าอะไรอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยทำไมมันทุบไม่โดน เฮ้ยอะไรวะ อาจ้า อาจ้า โห ไอ้โดนสักทีนึง หวดไปเด้เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะ แต่ว่ามันสู้หอกไม่ได้หอกมันช่วงมันยาวกว่าแล้วมันก็จิ้มดีๆ เรื่องแทงเนี่ยผมมืออาชีพ <coughs> เฮ้ยมาโอเค ไหนดูเด้อยู่ไหน มาสิเห็นไหมเอ้ยดาบมันช่วงมันสั้นกว่าเว้ยแต่ว่ามันไอ้นี่เว้ย มันท่าทางจะแรงอ่ะแล้วก็มันให้แสงสว่างด้วยฮะเฮ้ยนี่เฮ้ยจระเข้เฮ้ยจระเข้ โอ้โคโคได้โคโคได้ ก็คือได้อันนี้มันต้องเจอกับสิ่งนี้จิ้มแล้วก็หลบครับผม โอ้ยมันปล่อยพลังสารพิษ ให้ตายเถอะ จะมาตายอยู่ในเหมืองแห่งโอ้โหนี่ติด damage ไฟด้วยแค่เฮ้ยไม่ธรรมดาอุ้ยสารพิษสารพิษสารพิษ สารพิษ สารพิษเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เป็นไงล่ะแกเจอไฟเผาผลาญเฮ้ยแค่เฮ้ยดาบแม่งเทพว่ะ เฮ้ยมันต้องมีแล้วนะ มันต้องมีแล้วนะดาบอย่างเงี้ยได้อะไรมาครับผมได้ฟันเขาก็ได้ครับผม เฮ้ย ดาบดีมากครับผมมันติด damage ไฟด้วยอ่ะโคตรแจ๋ว ขอมอไซค์ขอมอไซค์ รอบนี้ขอมอไซค์นะครับผมขอร้อง ผมอยากมีมอไซค์ขับเฮ้ยผมอยากมีมอไซค์ขับแบบเพื่อนๆบ้างครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เรามาตรงนี้ได้ไหมมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ขุดตรงนี้ดีกว่านี่ขุดตรงนี้ เฮ้ยแล้วขุดตรงนี้วะหุยนี่ขุดตรงนี้ได้ จิ้มแม่งเลยโถเว้ย อ่ะเก็บเห็ดไปขายครับผมนี่ เป็นไงล่ะเดี๋ยวก่อน แม่มันเห็นแล้วมันก็แบบมันต้องเก็บอะมันต้องเก็บอะฮะมันต้องเก็บฮะนี่ทางเข้าอยู่นี่ทางเข้าอยู่นี่ ปึ๊บ กุญแจไขเลยครับผม มามันต้อง คุ้ม เตรียมอาวุธก่อน เตรียมอาวุธก่อนมีตัวอะไรไหมไม่มีใช่ไหม1 2 3อันทันทัน อะไรวะเนี่ยมันคือกระดานบอร์ดอะไรสักอย่างครับผมเอ้ยหรือว่าเป็นเลขเว็บบอร์ดหรือเปล่าวะไม่มั่นใจนะฮะและไอ้กล่องนี่เราเก็บได้ปะวะเดี๋ยวกันนะ มีความสงสัย กด Open เอาเก็บได้นี่หว่าโถทำไมไม่เก็บ <laughs> เฮ้ยผมพลาดไปหลายกล่องกันนะเนี่ยเอาไปวางไว้ที่บ้านก็ได้นะ โถยไอ้บ้าเอ้ย ตายไม่รู้นี่หว่ากล่องแม่งเก็บได้ครับผมเสียดายแม่งพลาดไปหลายใบเลยไม่เป็นไรครับผมค้นหานี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีครับผมนี่ แต่ว่ามันจะมีก้อนหินปิดอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้โหขังคาวก็เยอะจับขังคาวให้ศาสตราจารย์ดีกว่าเอ้ย ให้ศาสตราจารย์วิจัยว่ามันคือขังคาวชนิดไหนกันแน่มันถึงได้ กวนส้นตีนขนาดนี้ <laughs> เฮ้ยมาโอ้ยเหนื่อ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 ย เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย แกฉวยโอกาสตอนที่ฉันเหนื่อยอะ เลวมากฉันต้องกินเนื้อจระเข้อ่ะปั๊บปั๊บเฮ้ยมันเกิดมาแบบรัวๆเลย เดี๋ยวก่อนกินเนื้อจระเข้กันปั๊บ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 เอาละเอาละเฮ้ยผมง่วงนอน บ้าไปแล้วง่วงนอนครับผม ง่วงได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อน ทางเข้าอยู่ตรงนี้ฮะ ง่วงนอนปุ๊บมันมีอะไรที่แบบกินแล้วมันหายง่วงป่าวะกระทิงแดงอะไรแบบเนี้ย ปั๊บ ปั๊บเนี่ยตรงนี้เปิดได้ครับผม ทะลุเข้าไป เอาไหนอ่ะ อ๋อประตูอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ผมกำลังง่วงนอนครับผมท่านผู้ชม อุ้ยชิบหายแล้วไม่ได้ไม่ได้ครับผม ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้าย อ่ะปุ๊บ แล้วก็ ชวับปั๊บปั๊บ ไขก่อน มาพร้อม อย่างน้อยฉันต้องเปิดได้สิ่งนี้ก่อนปั๊บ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 โอเคเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอากล่องกลับบ้านด้วย เอานี่กลับบ้านด้วยครับผม กลับไปให้หมดแล้วก็ อยู่ไหนวะ โหโอเคเรามาไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค หวังว่าคงจะไม่สลบสลายก่อนนะครับผม เฮ้ยมันง่วงนอนนะครับผม อย่ามาสลบในถ้ำแล้วของแม่ง drop หมดทำไงวะเนี่ย ปึ๊บกลับบ้านก่อนเฮ้ยมันทำให้เรารู้ว่ากุญแจนะครับผมสามารถที่จะไขเหมืองได้แล้วนี่อ๋อนี่เราเปิดแล้วแล้วเราก็พลาดไปหลายเหมืองเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวก่อนรีบกลับบ้านก่อน ปึ๊บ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  ไปครับผม กลับบ้าน ตรงนี้ไปได้ไหมตรงนี้ไปได้ แล้วก็อ้อมมาตรงนี้แล้วก็โผล่ไปตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ของมาเยอะเหมือนกันนะของแปลกๆเฮ้ย โหแต่อยากได้แกเหมือนยังไม่คุ้มเลยเหมือนยังไม่คุ้มเลยอะครับผม เอาเว้ยไปนอนก่อนนี่แกมันขึ้นสัญลักษณ์ว่าเราง่วงนอนนะครับผมคือเราต้องนอนนะครับผมเพราะว่าเราเป็นห่วงเธอนะฮะโอเคไปนอนก่อนไปนอนก่อน ปึ๊บเอ้บ้านยายโอ้บ้านยายยังไม่สร้างเลยเว้ย ปั๊บนอนก่อนดีกว่าได้ของแปลกๆมาเยอะ นี่ก่อนอื่นนอนกันเลยฮะเฮ้ยชแวบนั่นแหละแล้วก็สลีปเลยปึ๊บ โอเค ตื่นเช้ามาปุ๊บแดกเนื้อเค้กกันเลย ป๊าบ อิ่มเหรอเฮ้ยหนังสติ๊กโอเค เดี๋ยวกันนะ หนังสติ๊ก ผมต้องเอาไอ้เนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนครับผมเอาไปเป็นแบบของวิจัยตัวอย่างนะพวกนี้ เก็บเอาไว้ก่อนนี่ไอ้นี่มันเอาไว้ทำอะไรวะดาบไฟนี่มันใกล้พังแล้วอย่าไปซ่อมเดี๋ยวไปซ่อมปึ๊บเอามาวางไว้ก่อนนี่ เอาวางไว้เอาไปวางไว้ด้านนอกดีกว่าครับผม แม่รู้งี้ผมเก็บมาตั้งแต่หีบแรกแล้วครับผมคือไม่รู้ไง ปึ๊บ นั่นแหละเดี๋ยวดูซิ ช่องเยอะไหมช่องก็เยอะอยู่นะ แล้วก็เอาอันนี้ไปขายผีเสื้อมีสีแล้วครับผมแต่ว่ายังไม่มีรถเลย <laughs> ให้ตายเถอะ เฮ้ยอย่างนี้ผมก็ยิงนกได้ดิครับใช่ไหมเฮ้ยเพราะว่าเรามีหนังกระติกแล้วเฮ้ยโอเคเอาแล้วครับผมเริ่มแล้วครับผมเริ่มหาวิธีรังแกสัตว์แล้วฮะ ไหนลองดูดิ มันใช้ยังไงวะไอ้บอร์ดเนี่ยฮะ กด มันยังไงวะมันปุ๊บมันต้อง อ๋อมันจะทำให้เราว่ายน้ำเร็วขึ้นเว้ยเหมือนเด็กหัดว่ายน้ำอ่ะ เอ้ยอ๋อใช่ใช่ใช่นี่ไงปุ๊บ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  อ๋อเป็นบอร์ดว่ายน้ำเอ้ยก็ใช้ได้อยู่นะทำไปเล่นไป อ้าวเฮ้ยนี่มันตั้งชื่อหมู่บ้านเราเป็น <laughs> เฮ้ยมันตั้งชื่อหมู่บ้านเป็นชื่อเราเว้ยเห็นไหมบ้านยายอ่ะหมู่บ้านกันแมนเค ลูกนี้ตั้งชื่อมันเท่กว่านี้ก็ดี <laughs> สวัสดียายยายต้องมีรางวัลให้ผมแล้วนะโอ้โหยายนี่แม่เฮ้ยนี่อะไรกล่องโดเนทยังคงอยู่ โอ้190,000นะครับผมบริจาค <laughs> กล่องบริจาครู้สึกว่านับวันนี่ยายยิ่งโหดขึ้นทุกวันนะครับผมรู้สึกว่าเงินบริจาคนี่ถ้ามาเล่นไปเรื่อยนี่เป็นล้านเลยมั้งเนี่ยผมว่าเฮ้ยนั่นนี่ก็เป็นแผนที่ครับผมไหนก็ดูเด้ ยายต้องมีรางวัลให้ผมแล้วนะ มีลายเส้นใหม่ปะมีลายเส้นใหม่ครับผมลายเส้นในการตัดไม้ใหม่ เฮ้ยซื้อได้ไปซื้อได้แต่ก่อนแต่ว่าต้องดูก่อนมันต้องมีอย่างอื่นด้วยนะ มีแค่นี้เหรอ โอ้โหอะไรวะอุตส่าห์สร้างบ้านให้มีเส้นแค่อันเดียว ตัดไม้ใหม่อ๋อเราสามารถที่จะทำอุปกรณ์เหล็กได้เลยเว้ยคราวนี้แล้วเหมืองอ่ะเนี่ยต้องมี license แบบ ระดับ3อะนะการขุดเหมืองอ่ะ ตอนนี้เราได้แค่ขวานเหล็กครับผมเราอาจจะต้องบริจาคอีกครับผมแล้วก็บริจาค ให้ตายเถอะยาย วันนี้ขายปลาวันนี้ขายปลา พรุ่งนี้ขายเนื้อหมาปุ๊บเก้ปลาฉลามก็มาเฮ้ยมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยอย่าไปไกลดิอย่าไปไกลดิเฮ้ยศาสตราจารย์ไม่สนใจปลาฉลามบ้างเหรอเอาไปใส่ในมิวเซียม <laughs> เฮ้ยปั๊บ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 การเยอะปลาในเกมนี้โคตรเหนื่อยเขาบอก ปึ๊บปึ๊บ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นที่จริงเรากดค้างได้นะครับผมไม่ต้องกดยิกๆก็ได้นะ ปึ๊บนี่ไงปลาลายโคตรเยอะเลยผมว่ามันน่าจะออกเป็นหน้าแน่เลยว่ะ เดี๋ยวนะผมมีลางสังหรณ์ว่าผมจะได้ไอ้อ้วกปลาวาฬครับผม <laughs> เอาอีกแล้ว ยังหวังอยู่อีกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเรามีลางสังหรณ์ด้วย ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละครับผมเฮ้ยอ่ะปั๊บ เฮ้ยมันหลายวันมาแล้วนะมันต้องได้บ้างนะ อ่ะ ปึ๊บมาดีหมา ปั๊บ เฮ้ยตรงนี้เลยตรงที่เราเหยียบ โอ้โหอ้วกปลาวาฬไม่ออกเลย เฮ้ยออกยากมาก ของแม่งแรจริงอะครับผมบอกไปเลยฮะ มันขายได้ราคาด้วยนะ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมได้มาแค่2ก้อนก็มีก้อนหนึ่งขายไปแล้วอีกก้อนหนึ่งอยู่บนหลังคาบ้าน <laughs> เฮ้ยตรงนี้แรง ตรงนี้สัญญาณแรง เอาละเว้ย อะไรอ่ะอีกแล้วเหรอ ไปละกลับบ้านแล้วครับผมไม่เอาแล้วตอนนี้เฮ้ยหมดหวังครับผมนั่งน้ำตาลินข้าวปลาไม่กิน <laughs> โอเคแค่นี้ผมว่าพอแค่นี้ก่อนดีกว่าว่าเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วครับผมเฮ้ยอ้วกปลาวาฬไม่เจอสักทีโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้เล่นต่อยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับผมใต้คลิปคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ยนี่ดาบโอ้โหเค Star Wars ชวับชวับโคตรเทพ